คุณผู้ชมคะปัญหาของเรื่องของการซักผ้าจะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไปค่ะ เพราะว่าวันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันนะคะจะเป็นอย่างไรนั้นขอต้อนรับคุณรุ้งลาวัลย์และคุณบิลลี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Easy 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 ไม่อยาก
โอ้โห
โอ้โอ้
ออกแรงขยี้ Easy Go ได้เลย
เอ๊
เอ้า ไม่ใช่ไม่ใช่เราจะไม่ได้ขายกันแล้วงานเนี้ย
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีครับ
โอ้โหนี่วันนี้นะคะ พี่หนูหินของเราสวยสวยแบบว่าสวยขึ้น
ค่ะ นิดหนึ่งมาในตำแหน่งผู้บอนะคะ
นะคะ
อ่า
แต่วันนี้จะมาซักผ้าให้ดูด้วย
โอ้เลิศนะคะ เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ
Easy Easy ของเรา
ก่อนอื่นที่จะเล่าถึงสรรพคุณของเรานะคะเราขอขอบคุณนะคะกับการตอบรับนะคะตอนนี้ฉลองไปแล้วนะคะทะลุ1
ค่ะ
ล้านถุงค่ะ
ปังมากปังมาก
ใช่ดีมากนะคะวัน
ค่ะ
โอ้
นี้เราจะไม่พูดอย่างเดียว
ค่ะ
อ่ะฮะ
แต่เราจะโชว์การซักผ้าให้เลยนะคะ
อ่า
โอ้โห
ว่ามันสะอาดหมดจดถ้าคุณใช้ผงซักฟอก Easy Easy
เออ
นี่ง่ายดายแน่นอน หลายคนมีปัญหาพวกแบบว่าคราบฝังแน่นอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
บางทีแบบว่าเด็กๆเสื้อผ้าเด็กๆก็จะมีแบบว่าคราบขนมช็อกโกแลตอะไรแบบนี้นะคะ
อยู่นี่ อ่าฮะ
นี่เลยนะคะ
โอ้โห อันนี้เลอะอะไรมาคะเนี่ย โอ้โห
เป็นเขาเรียกว่าเป็นผ้าขี้ริ้วเลยละกัน
เยอะมาก คราบ โอ้โ
อยากจะ
อ่า
ห
ให้ดมกลิ่น
เอาอย่าเพิ่งไม่ต้องเผื่อแผ่มาทางน้องนะครับผมอ่ะ
โอ้โห ค่ะ นะคะ
นี่
ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ครับมันเป็นผ้าขี้ริ้วแต่ที่มันเพิ่ง
ใช่
ค่ะ
เช็ดแล้วก็ขจัดคราบมาได้แบบสักพักนึงแล้วแบบเจอคราบมาสักพักนึงแล้วนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยต้องบอกก่อนว่าตัว
อ๋อ ค่ะ อืม
Easy Easy ที่ผลตอบรับถึง1ล้านห่อเนื่องจาก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คุณภาพ แล้วก็เสียงของลูกค้าครับผมไม่ว่าจะเป็นเหนือกลางใต้ออกตกคือเสียงดีมากๆ
โอ้
นั่นคือแบบว่าการ
ค่ะ
request มาบอกโอ้โหทำไมขจัดคราบได้ดีมากๆเพราะ
นะ
เห็นไหมคะ
ว่าตัวนี้ของเรานะครับมีเป็นตัวขจัดคราบพิเศษ
ค่ะ โอ้โห
สามารถซักได้ทั้งผ้าสีแล้วก็ผ้าขาวอุ้ยหลุดไวมาก
ใช่ใช่
นะครับ
นะคะ เมื่อกี้เนี่ยยังไม่ทันได้ขยี้เท่าไหร่เลยนะ
โอ้
ใช่
คะหู
คืออยากจะบอกว่านะคะสำหรับใครที่กลัวว่าซักผ้าแล้วแบบว่า
ค่ะ
ใช้ผงซักผ้าแล้วมันจะทำให้มีความแบบว่าระคายเคืองต่อผิวหรือเปล่า
อืม ใช่ใช
อ่าฮะ
นะคะ
่
นี่เรามีใบเซอร์มาให้คุณด้วยนะคะทุก
โอ้โ
ถูกต้องครับ
คน
ห
ผม
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญครับตัวนี้ได้รับมาตรฐานนะครับทั้งตัวมอก.นะครับและที่สำคัญก็คือเรามีการทดสอบการ
อ๋อ
ค่ะ
แพ้ของผิวหนังหรือการระคายเคืองด้วย
โอ้โ
ถูกต้อง
นะครับแต่สำหรับใครนะครับที่มีอาการแพ้ผงซักฟอกหรือแพ้สารเคมีอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็คือสามารถใส่ถุงมือป้องกันได้หรือว่าสามารถซักเครื่องได้เพราะว่าตัวนี้ซักได้ทั้งฝาหน้าฝาบนและที่สำคัญก็คือซักมือได้ด้วย
ห อ่า โอ้ ค่ะ ค่ะ โอ้โหนะคะ
เดี๋ยวอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยว่าแบบมันไม่ระคายเคืองจริงเหรอ
ยังไงคะ
ครับ
ค่ะ
ดิฉันขอเช็ดหน้าคุณได้ไหมคะ
ผม
โอ้
ซับให้ซับให้ซับ
จริงนะเนี่ยโหขออนุญาตเลยนะคะ
อันนี้ของจริงนี่ค่ะ
โอ้โฮคุณผู้ชมนะคะเหมือนกับคนละผืนกับเมื่อสักครู่เลยนะคะ
เป็นไง เห็นไหมคะ คือกลิ่นนี่คือหอมเลยแล้วถ้าใครห่วงว่าช่วงนี้หน้าฝนซักกลางคืนนี่จะเหม็นอับไหมไม่เหม็นอับค่ะ
ค่ะ ไม่เหม็นอับนะ
ใช่
ของเราสามารถแช่ข้ามคืนได้เลยนะคะ
โอ้โฮ
เพราะว่าไม่เหม็นเน่าแน่นอนเราไม่ผสมแป้ง
ค่ะ นี
ใช่แล้วครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือตัวนี้ครับเราได้สารสกัดนะครับมาจากต่างประเทศ
่
ค่ะ
แล้วปกติตัวนี้หัวเชื้อตัวขจัดคราบหรือว่าตัวขจัดคราบเข้มข้นตัวนี้ครับผมปกติเขาจะใส่แค่200หรือ500กรัม
ค่ะ ค่ะ โอ
วัน้นี้เรามาพร้อมถุง 1,000 กรัมหรือ1กิโลเลยครับ
เย
โอ้โฮนะถือว่าให้แบบจุใจมากเลยนะคะ
้ สำหรับเด็กๆคนไหนนะคะที่อยู่ที่บ้านแล้วพ่อแม่ใช้ให้ซักผ้าแล้วเบื่อหน่าย
ค่ะ เออ
ไม่อยากจะซักเองโดยเฉพาะเสือดเปื้อนแบบว่าบางทีเด็กหน่อยเนาะไปเล่นมาเนาะ
ครับผม
เออๆๆๆ
โอ๊ยต้องมาให้ซักเองมันซักยากไม่ต้องห่วงได้เด็กหน่อยเด้อ
เออ
เอาผงซักฟอก Easy Easy ไปซักเนาะถนอมเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ต้องระคายเคืองต่อ
เออ
ไม่ระคายเคือง
ผิวเด็กด้วย
เออ
มือแล้วก็ผิวเด็ก
ใช่แล้วที่สำคัญเนาะบอกหลาอีหลาแซ่ขามขึ้นได้เลยมืออื่นเสามา
เออ
ขยี้ไม่ต้องหนักเลยแค่ขยี้หน่อยๆไม่ต้องออกแห้งหลายเอาแห้งไปเล่น
เออ เออ
ขยี้เบาๆก็ออกค่ะ
นี
ถูกต้อง
ซักแบบได้ง่าย
่
ๆเลย
แล้วครับผม
โอ้โฮอุ๊ยดีดีจังเลย
นะคะสำหรับเด็ก
ใช่แล้วก็ที่สำคัญครับตัวนี้ที่บอกว่าฉลองล้านถุงเพราะเนื่องจากคุณภาพและก็เสียงตอบรับ
ค่ะ
ๆค่ะ
ค่ะ
รวมถึงครับตอนนี้เรามีรีวิวเนี่ยมากกว่า 10,000 รีวิวแล้วนะ
โอ้โฮ นะคะ
ใช่เพราะว่าคราบสกปรกคราบเหงื่อใครคราบเหลืองตามคอตามจักแร้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญผู้หญิงเองเนาะที่
อา
ใช่
เป็นคราบแบบแต่ละเดือนมา
อ๋อวันนั้นของผู้หญิงนะคะ
แมน
ใช่ครับผม
เพราะว่าหลายคนจะเจอปัญหาแบบอุ๊ยเลอะบ้างเปื้อนบ้างแล้วฝังแน่นมากจริงนะ
ใช่แล้วบางทีไม่อยากซักด้วยมือ
อื ม
ค่ะ
สามารถแช่ไว้ได้แล้วขยี้นิดเดียว
ค่ะ
ถูกต้องนะคะฝาหน้าฝาบนเครื่องนี้ซักได้หมดเลยนะคะไม่ต้องกลัวเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคือเราทำมาเพื่อตอบโจทย์แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ
โอ้โฮ ง่ายมากเลย ค่ะ อ
ถูกต้องครับผม
ืมโอ้นะคะดีงามมากเลยตอนนี้เชื่อว่าแฟนๆหลายคนเนี่ยรอและอุ๊ยวันนี้มาทั้งทีค่ะจัดโปรโมชันดีๆให้สักหน่อย
โอ้ยเรามาแล้วก็ต้องให้อยู่แล้ว
ค่ะ
ถูกต้อง
ถ้าไม่ให้สิมาให้หยังเอา
นี่ จัดมาเลยค่ะ
อ่ะ มาเลย
ก็คือปกติพี่ลุงต้องบอกก่อนว่าถุงนึงเนี่ยอยู่
ค่ะ
ค่ะ
ที่299 บาท
ใช่
อืม
วันนี้ผมขออนุญาตจัดโปรพิเศษเป็นโปรที่เรียกว่าถูกกว่าโรงงาน
ค่ะ โอ้โฮ
อนุญาตค่ะอนุญาต
ค่ะ
นะครับวันนี้นะครับซื้อ8ถุงนะครับแถมอีก4ถุง
โอ้
ค่ะ
นะครับผมจากปกติครับ
นี่
3,588 บาทวันนี้ขอเลขสวยๆแบงค์พันมีทอนได้ไหมพี่ลุง
ค่ะ อุ๊ย
ได้สิ คนไทยเราชอบเลข9เอาไปเลย2ตัวเลย990
นี่
บาทค่ะ
โอ้โฮ
ถูกต้องครับผมเฉพาะ100สายแรกนะ
ใช
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่เคยขายโปรโมชั่นที่ต่ำกว่า
่
1,000 บาท
ไม่เคยโปรโมชั่นนี้เรียกได้ว่าดีสุดเพราะฉะนั้นใครเร็วใครได้นะจ๊ะถ้าช้าหมดจริงๆนะคะโทรมาได้เลยนะคะที่
ค่ะ นี่ ค่ะ
02-114-3278 ค่ะ
ครับผมรวมถึงนะครับเบอร์นะครับ093
ค่ะ
653 6939 หรือว่า Line @easy easy นะครับ
อืม
EASY EASY และมี S ด้วย
ใครถนัดช่องทางไหนจัดไปช่องทางนั้นนะคะเพราะเราพร้อมนำเสนอสินค้าให้คุณค่ะ
อ๋อ โอ้โฮตอนนี้สายเข้ามารัวๆเลยค่ะขออนุญาตให้ย้ำโปรฝากคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
จัดไปค่ะ
ค่ะ
ซื้อ8ถุงนะคะแล้วแถมอีก4ถุงนะคะจากปกติราคา
โอ้
3,588 บาทได้ถึง12กิโลครับผม
โอ
เอาไปเล้ยคอยให้ไปเลยในราคาแค่990 บาทค่
โอ้โห
ถูกต้องแล้วครับ บอกเลยว่าเป็นโปรแบงค์พันมีทอนครับผม
เอาล่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ รีบโทรมาเลยนะคะ กับเบอร์ 021143278 ค่ะ หรือ 0936536939 หรือจะเป็นไลน์
ถูกต้องครับรายแอดนะครับผมตัว easy easy นะครับ EASY ESY แล้วก็มี S นะครับผมที่สำคัญครับ ถ้าใครโทร 02 ไม่ทันนะครับ
ค่ะ
สามารถโทรได้ที่เบอร์ 093 653 6939 ครับผม
นี่นะคะ เพราะฉะนั้นต้องรีบโทรคุณผู้ชมค่ะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ วันนี้ขอบพระคุณโปรโมชั่นดีๆ จากทั้งสองท่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โทรกันเข้ามาเด้อ
Easy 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 ไม่อยากออกแรงแค่ยี easy go ได้เลย ทุกคนและทุกบ้านต้องมี ทุกคนและทุกบ้านต้องมีเสื้อผ้ามองคล้ำดำปี ใช้ Easy Go ได้เลย